หนาวอ่ะ นี่ฉันเปิดหน้าต่างห้องโรงแรมทิ้งไว้หรือไงวะ
ผู้ชายคะตื่นแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับผมเชียร์พลครับ <coughs> เข้าเรื่องเลยละกัน ชายคนนี้คือโอดะเจ้าพ่อยากุซ่าตัวเป้งที่มีชะตาต้องตายในวันนี้ ส่วนผู้หญิงคนนี้คือกิลบกซุนมือสังหารมากฝีมือจากคาบสมุทรเกาหลีคำถามคือทำไมยอดมือสังหารจะต้องมาเสียเวลากับเหยื่อที่ตัวเองจะฆ่า นั่นสินะ ประเด็นมันอยู่ที่อาเจคนนี้มีลูกสาวครับ เธอเป็นคนที่นิสัยดีมาก
มองอะไร
ๆ อือหือก่อนหน้านี้ทั้งสองนั่งดูข่าวด้วยกันและก็เจอเรื่องที่เสียดสีสังคมคือสสโอจองชิกผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเรื่องลูกชายโกงข้อสอบเข้ามหาลัยชื่อดังพอดูข่าวแล้วบกซุนก็มีความคิดเห็นที่ว่าจะโวยวายไปทำไมพูดอย่างกับว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำได้จะไม่ทำลูกสาวเลยบอกว่าแบบนั้นมันไม่ยุติธรรมนี่
ชีวิตคนก็แทบไม่มีอะไรยุติธรรม
ถ้ามีคนติดมหาลัยแบบนั้นก็แปลว่าต้องมีคนที่เสียโอกาสถ้าคนนั้นเป็นหนูล่ะแม่จะพูดแบบนี้ไหม ถ้าหนูเป็นแม่คนนะหนูจะสอนให้แข่งแบบยุติธรรมแทนที่จะบอกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม
เป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครดีนะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
บางทีเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากลูกนะ
เห็นด้วยเลย
นี่แหละประเด็นน่ะพอโดนลูกสอนบกซุนเลยกล่าวว่าจะสู้แบบยุติธรรมหน่อยถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
ก็นะดูทรงแล้วบกซุนน่าจะเสียเปรียบโอดาเลยพูดว่าจะภูมิใจในตัวเองก็ได้นะมีแค่สามคนเท่านั้นบนเกาะญี่ปุ่นนอกจากเจ้าบ้าบัตโตไซอัจฉริยะโซจิและก็กินโทกิก็ไม่มีใครสามารถต่อกรกับฉันผู้นี้ ครับสู้ไม่ไหวก็ยิงแม่งเลย นี่คือชีวิตของบกซุนนะครับงานอดิเรกคือฆ่าคนส่วนงานหลักคือเป็นแม่ผู้แสนดีของลูกซึ่งวันนี้เธอต้องเจออีกหนึ่งบททดสอบเมื่อเธอรู้ว่าลูกสาวตัวเองสูบบุหรี่พอลูกกลับมาแม่จึงถามว่า
สูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่จริงแล้วบกซุนเป็นคนที่ชอบคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับถ้าตอนนี้บอกว่าอย่าสูบเลยมันไม่ดีก็คงโดนด่ากลับแน่เพราะตัวเองก็สูบดังนั้นวิธีที่น่าจะดีสุดก็คือ
สูบกับแม่สักมวนไหม
ไม่ต้องมาทำเป็นเท่เลย
พอเห็นแบบนี้มันก็ทำให้บกซุนนึกถึงอดีตตอนเด็กๆบกซุนอาศัยอยู่กับพ่อสองคนซึ่งพ่อของเธอเป็นคนที่บ้าอำนาจแถมประสาทแดกในวันที่พ่อจับได้ว่าเธอสูบบุหรี่เขาก็ให้เธอสาบานว่าจะไม่ทำอีกและให้กินมันซะที่หน้าเธอเป็นแบบนี้ไม่ใช่กลิ้งตกบันไดนะครับเธอโดนพ่อกัดทืบบอกเลยว่าพ่อบกซุนไม่ใช่คนดี ในวันต่อมาบ็อกซุนก็มานั่งประชุมกับแม่ของนักเรียนคนอื่นๆที่ได้รู้จักกันเพราะว่าลูกเรียนที่เดียวกันนะครับก็เลยมีการตั้งกลุ่มไลน์นัดเจอกันเดือนละครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องลูกตามประสาคนรวยซึ่งบ็อกซุนก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนะต่อมาข่าวของโอดาก็เป็นที่พูดถึงกันมากผอ.มินฮีก็บ่นว่าเห็นไหมคราวนี้บ็อกซุนก็ไม่ทำตามบทอีกแล้วนะพี่ใช้ปืนได้ไงแต่ประธานยูบอกว่าแบบนี้ก็ไม่เลวนะเพราะตำรวจคิดว่าการใช้ปืนไม่ใช่เรื่องปกติน่าจะเป็นเรื่องระหว่างยากุซ่าของญี่ปุ่นแบบนี้ใครมันจะสงสัยเรื่องที่เมียจ้างฆ่าผัวตัวเองพ่อผัวเจ้าชู้กันล่ะ <laughs> จากนั้นบ็อกซุนก็มาดื่มที่ร้านประจำกับเพื่อนๆนักฆ่าซึ่งคนส่วนมากก็อยากเป็นแบบบ็อกซุนนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในระดับ A ก็จะได้งานดีๆแถมได้เงินเยอะด้วยก็คือว่าสมาคมนักฆ่าจะมีการแบ่งระดับ A B C D นะครับ A คือเก่งสุด D คืออ่อนสุดระดับงานก็เหมือนกันและนั่นมันทำให้ฮีซองรู้สึกไม่พอใจเป็นเพราะบริษัท เอ็ม เค แหละที่ตั้งกฎบ้าบออะไรแบบนี้
นายก็อยู่ เอ็ม เค นะ
ที่พูดได้เพราะว่าเป็นบริษัทผมไง
ก็คือว่าแต่ก่อนประธานบริษัท เอ็ม เค ได้ก่อตั้งสมาคมนักฆ่าขึ้นมาธุรกิจนักฆ่าเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ดีมากๆหลายคนจึงก่อตั้งบริษัทนักฆ่าและเข้าร่วมกับ เอ็ม เค แต่ว่าไม่นานมานี้มีนักฆ่าอิสระไร้สังกัดบางคนทำเรื่องเสื่อมเสียให้วงการของเราด้วยการฆ่าผู้เยาว์เพียงเพราะเงินล้านประธานโยจึงอยากตั้งกฎง่ายๆสามข้อเป็นกฎที่พวกไร้สังกัดทำไม่ได้และจะได้ถือโอกาสนี้กวาดล้างพวกมันข้อหนึ่งห้ามฆ่าผู้เยาว์โดยเด็ดขาดข้อสองทำได้แค่งานที่บริษัทอนุมัติข้อสามต้องพยายามทำโชว์ที่บริษัทอนุมัติถ้าเห็นด้วยกับสามข้อนี้รับรองได้เลยว่าพวกไร้สังกัดจะไม่สามารถทำงานในวงการนี้ได้อีกซึ่งตอนนั้นเจ้าของร้านก็รีบยกมือเห็นด้วยทันทีหลังจากนั้นลุงแกก็โดนประธานบริษัทตัวเองตัดมือนะครับเหตุผลคือบริษัทที่ลุงสังกัดเคร่งกับกฎสามข้อนี้มากจนเจ๊งเจ้าของบริษัทก็เลยตัดมือลุงข้อหาใครบอกให้มึงยกมือเห็นด้วยตอนนั้นไอ้เวรเอ้ยลุงแกก็เลยโดนไล่ออกมาเป็นนักฆ่าไร้สังกัดตอนนี้สำหรับการแบ่งระดับ A B C D ก็มีมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับและเหตุผลที่ฮีซองรู้สึกไม่พอใจกับกฎพวกนี้เพราะว่างานดีๆเงินดีๆก็จะส่งให้แต่พวกระดับ A ส่วนงานง่ายๆเงินน้อยๆก็จะส่งให้แต่พวกระดับล่างซึ่งเจ้าตัวอยู่ระดับ C นะก็เลยบ่นบกซุนก็บอกว่ามันก็ถูกแล้วนี่คนที่มีความสามารถก็ต้องได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมแต่ว่าคนอื่นไม่เห็นด้วยนะมันเหมือนเอาเปรียบกัน
ดูจากบรรยากาศฉันนี่เองตัวร้าย ขอโทษนะคะทุกคน สงสัยฉันจะเก่งไปหน่อย
ตัดมาที่แจยองที่กำลังจู้จี้อยู่กับแฟนชีวิตของแจยองก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับมีเพื่อนมีแฟนแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าแจยองไม่ชอบขี้หน้าชอนอูเพราะว่าหมอนี่ชอบวางก้ามทำเป็นเก่ง
อยากตายเหรอ
ถ้าให้พูดถึงเรื่องความรักแจยองกับโซลาก็ไม่ได้บอกใครนะว่าคบกันเพราะทั้งสองคิดว่าถ้าบอกไปคนที่บ้านคงรับไม่ได้แน่ๆทางด้านบกซุนก็มาทำงานตามปกติแต่ว่าวันนี้ผอ.มินฮีอยากให้บกซุนมาดูโชว์หน่อยซึ่งโชว์ที่ว่าก็คือการทดสอบประจำเดือนของนักฆ่าและคนที่เป็นดาวเด่นช่วงนี้ก็คือคิมยองจีฝีมือดีโคตร ผอ.จึงถามนักฆ่าคนอื่นว่า
มีใครอยากจะลองดวลกับคิมยองจีบ้าง
ก็นะใครมันอยากจะไปสู้กับคนเก่งแต่ผอ.ก็เหลี่ยมจัดพูดแทงใจดำบกซุนว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้โชว์ให้ดูเธอเก่งกว่าพี่ตอนอายุเท่านี้อีกนะแม่งเอ้ยบกซุนทนไม่ไหวก็เลยขอดวลกับยองจีเมื่อเริ่มการต่อสู้ยองจีก็เหมือนลูกไก่ในกำมือทันทีเพราะว่าโดน nerf แต่ว่าเธอก็มีทีเด็ดตีมีดหมุนแล้วอ้อมหลังมาปาดแปลดเป็นหนึ่งดอก บกซุนไม่อยากขายหน้าจึงเพิ่ม buff ดีดฟ้าปากกาเคมีสายตาแล้ววาร์ปมาปาดคอ เก่งปะล่ะ
เลือกเลย ทั้งสองโชว์เป็นงานด่วนทั้งคู่
จากนั้นประธานยูให้บกซุนเลือกงานในประเทศหรือต่างประเทศซึ่งบกซุนเลือกงานในประเทศส่วนงานที่รัสเซียประธานยูก็ต้องเป็นคนจัดการเองแล้วเรื่องต่อสัญญาจะไม่ต่อสัญญาจริงๆหรอเป็นเพราะลูกใช่ไหม
บอกแล้วนี่คะว่าไม่ใช่เพราะลูก
ไปกินข้าวกันคุยอัปเดตกันสักหน่อยต่อมาประธานยูถามย้ำว่าทำไมไม่ต่อสัญญาถ้าไม่ใช่เพราะลูกแล้วเป็นเพราะอะไรบกซุนก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำถามแล้วเปิดดูภารกิจงานนี้เป็นงานระดับ A ต้องทำให้โชว์นี้ดูเหมือนการฆ่าตัวเองบกซุนเลยถามว่าทำไมเขาเป็นระดับ A เพราะว่างานนี้ต้องได้รับความสนใจมากแน่อย่าพลาดซะละไม่นานจากนั้นครูที่โรงเรียนโทรมาแจ้งว่าแจยองลูกสาวเธอใช้กรรไกรเสียบเพื่อนแจยองใช้กรรไกรเสียบชอนอูในช่วงพักเที่ยงแต่ปัญหาคือทั้งแจยองและชอนอูก็ไม่บอกสาเหตุว่าทำไม
เหยื่อต้องมีสาเหตุด้วยเหรอคะ เรื่องนี้ชอนอูเป็นเหยื่อนะคะ
บกซุนจึงขอโทษแม่ชอนอูบอกว่าจะจ่ายค่ารักษาให้นะคะแต่แม่ชอนอูไม่ยอมครับเธอจะแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดผอ.ก็บอกว่าโซลาเห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะครับแต่เธอก็ไม่ยอมพูดอะไรสักคำงั้นผมจะพักการเรียนแจยองหนึ่งสัปดาห์ครับถ้าในหนึ่งสัปดาห์เรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงแจยองคงเรียนที่นี่ต่อไม่ได้ครับ
ไล่ออกเหรอคะ
บกซุนจึงรีบไปเค้นเอาคำตอบว่าทำไมทำแบบนั้นทำไมทำไมถ้าออกจากที่นี่จะเรียนต่อที่ไหนได้อีกรู้ไหมว่าตรงที่เสียบมันถึงตายได้เลยนะ
ก็แทงกะเอาให้ตายไง
สิ่งที่บกซุนกลัวที่สุดคือลูกโตมาจะเป็นเหมือนตัวเองครับบกซุนฆ่าคนครั้งแรกตอนอายุสิบเจ็ดเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับประธานยูเธอโตมาภายใต้ความรุนแรงก็เพราะเธอเป็นคนแบบนั้นนะนี่คือเหตุผลที่บกซุนอยากเลี้ยงลูกให้ดีให้ดีกว่าที่เธอเจอมาเหตุผลจริงๆที่ไม่อยากต่อสัญญาก็เป็นเพราะลูกนั่นแหละแต่ว่าตอนที่เธอตัดสินใจจะมีลูกเธอสัญญากับประธานยูว่าจะไม่ให้ลูกกระทบกับงานเอาจริงๆเธอก็ไม่ได้อยากทิ้งงานหรอกนะแต่ว่าพอมีลูกแล้วอะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมทางด้านประธานยูเป็นห่วงจึงถามเรื่องลูกว่าเป็นยังไงบกซุนก็บอกว่าเหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนคุยกับกำแพงอ่ะลูกไม่ยอมเปิดใจเลยประธานจึงบอกว่าปล่อยเธอไปก่อนให้เวลาเธอหน่อยนะจากนั้นประธานยูขึ้นเครื่องไปทำภารกิจที่รัสเซียฝั่งบกซุนก็เริ่มงานของตัวเองโดยมีผู้ช่วยคือยองจีที่จริงแล้วยองจีมีบกซุนเป็นไอดอลนะครับภารกิจในครั้งนี้คือทำให้ดูเหมือนการฆ่าตัวเองขั้นตอนแรกก็แค่ดับไฟ ต่อมาปล่อยยาสลบตามท่อปรับอากาศที่ขาดไม่ได้คือจดหมายลาตายที่ปลอมแปลงลายมือเรียบร้อยในช่วงจะลงมือบกซุนรู้สึกคุ้นหน้าเหยื่อรายนี้ฮะเธอจึงไปดูรูปครอบครัวแล้วจำได้ว่าเหยื่อรายนี้คือลูกชายของสสโอจองชิกบกซุนก็เลยอ่านจดหมายลาตายมันก็คือจดหมายลาตายแหละแต่ที่เธอรู้อีกอย่างคือสสโอจองชิกเป็นคนว่าจ้างทำเรื่องนี้ระหว่างนั้นลูกสาวโทรมาบกซุนเลยบอกให้ยองจีไปรอข้างนอกก่อนคำแรกที่ลูกพูดออกมาคือคำว่า
หนูขอโทษ
กินข้าวหรือยัง
ยังเลย
รีบไปกินได้แล้ว มีซุปกิมจิที่แม่ทำไว้น่ะ
จากนั้นบกซุนโทรหาประธานยูแล้วบอกว่าฉันทำพลาดค่ะประธานก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เธออ่านจดหมายนั่นแล้วสินะแต่บกซุนก็บอกว่าทำพลาดจริงพอดีว่าเขาตื่นก่อนฉันน่าจะเช็คยาสลบให้ดี คิดว่าฉันจะเชื่องั้นเหรอ รอก่อนนะ จากนั้นประธานยูเริ่มโชว์ปราดแปดมาเฟียรัสเซียถึงแม้ฝั่งนั้นจะมีเป็นสาวก็เอาพี่แกไม่ลงเพราะมันวิ่งใส่ทีละคนบกซุนขี้เกียจรอเลยบอกว่าไม่เชื่อก็ตามใจค่ะแต่เชื่อเถอะถ้าอยากให้ฉันต่อสัญญาแล้วก็อีกเรื่องนะห้ามให้ใครยุ่งกับงานที่ฉันพลาดค่ะ เมื่อฝั่งประธานยูจบงานเขาเลยขอคุยกับยองจียองจีเลยถามว่าฉันควรโกหกหรือเปล่าคะบกซุนก็บอกว่าไม่ต้องบอกไปตามจริงเลยพอประธานถามยองจีก็อ้ำอึ้งบอกว่าทำพลาดจริงค่ะฉันน่าจะเช็คยาสลบให้ดีประธานยูเลยบอกบกซุนว่าฉันมีเงื่อนไขอยู่อย่างฉันจะกำหนดระยะเวลาสัญญาเองจากนี้บกซุนจะเป็นมีดของ เอ็ม เค ต่อไป สำหรับเหตุผลที่บกซุนจงใจพลาดเพราะว่าความเป็นแม่ครับเธอใจอ่อนพ่อคิดว่าเด็กไม่ผิดแล้วทำไมคนเป็นพ่อต้องทำขนาดนี้ทางฝั่งผอ.ที่รู้ว่าบกซุนทำพลาดก็หัวเราะสะใจที่จริงผอ.เกลียดขี้หน้าบกซุนอยู่แล้วอันนะแล้วถ้าเธอจงใจทำพลาดล่ะพี่แสดงว่าเธอฝ่าฝืนกฎอดีประธานยูก็บอกว่าเธอจะทำไปเพื่ออะไร เข้าข้างจังเลยนะบกซุนเป็นใครกันพี่ถึงยอมขนาดนี้ ถ้าถามว่าบกซุนรู้จักกับประธานยูได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปตอนเธออายุสิบเจ็ดตอนนั้นประธานยูถูกว่าจ้างให้มาฆ่าพ่อบกซุนโดยทำให้ดูเหมือนการฆ่าตัวเองคนที่ว่าจ้างเป็นใครไม่รู้รู้แค่ว่าพ่อบกซุนเป็นตำรวจที่ไม่ดีก็เลยมีคนหมั่นไส้เยอะแต่ว่าวันนั้นบกซุนดันเลิกเรียนกลับมาก่อนเวลา
มาฆ่าพ่อฉันเหรอคะ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
สิบเจ็ดค่ะ
ยากเลยทีนี้
ยังไงคะ
พอดีผมมีน้องสาวนะเลยไม่ฆ่าเด็กครับมันเป็นกฎส่วนตัว
งานนี้เหมือนจะไม่ได้มีไว้ให้แค่คนเลวนะคะ
เธอกลัวอะไรบ้างไหมเนี่ยถึงจะเป็นเด็กแต่จะให้ปล่อยพยานไปก็เนี่ย เรียบร้อยครับบกซุนตัดสินใจถีบเก้าอี้พ่อตัวเองซะก็เธอเกลียดพ่ออยู่แล้วอะนะและนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้รู้จักกับประธานยูซึ่งประธานยูก็แอบชอบเธอตั้งแต่นั้นมา ทางด้านผอ.ตอนนี้ได้รับแจ้งว่ามีคนในบริษัทแอบทำงานโดยที่บริษัทไม่อนุมัติซึ่งคนนั้นก็คือฮีซองโดยปกติฮีซองต้องโดนฆ่าเพราะว่าฝ่าฝืนกฎแต่ว่าผอ.เหลี่ยมจัดเธออยากใช้งานฮีซองมากกว่า
หนูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา
ทางฝั่งแจยองตอนนี้ก็ยอมเปิดใจคุยกับแม่เธอยอมเล่าเรื่องในวันนั้นให้แม่ฟังวันนั้นชอนอูส่งรูปบางอย่างมาให้แจยองมันเป็นรูปที่เธอจู๋จี้อยู่กับโซลาแจยองจึงไปหาชอนอูและขอให้เขาลบภาพนั้นซะแต่ชอนอูไม่ยอมลบถ้าอยากให้ฉันลบภาพนี้เธอต้องยอมเป็นแฟนกับฉันหนึ่งเดือนแน่นอนว่าตอนท้ายฉันจะบอกเลิกเธอเองแจยองเลยถามว่านายจะทำไปเพื่ออะไรเมายาเหรอไม่เพื่ออะไรทั้งนั้นสำคัญที่คนอื่นมองฉันยังไงก็คือเพื่อนมักจะมองว่าชอนอูเป็นไอ้ขี้ป๊อตเมื่ออยู่ต่อหน้าแจยองเขาก็เลยอยากเอาคืนแล้วก็อยากสร้างภาพให้เพื่อนเห็นว่ากูก็ไม่ธรรมดานะเว้ยสรุปแล้วจะเอายังไงถ้าฉันกดส่งเมื่อไหร่ล่ะก็รูปจะว่อนไปถึงนักเรียนทั่วโรงเรียนนะแจยองเลยขู่ว่าลองกดดูสิฉันเอาแกตายแน่ระหว่างนั้นโซลาก็เข้ามาห้ามบอกว่าอย่ากดนะไม่งั้นฉันตายแน่ชอนอูเลยบอกให้ไปขอแจยองนู่นไปโซลาเลยขอร้องให้แจยองยอมเข้าไปเถอะทำเพื่อฉันได้ไหมฝั่งไอชอนอูก็เลยเสือกถามขึ้นมาว่าคู่เธอใครเป็นผู้ชายนะนั่นแหละครับเลยทำให้แจยองเสียบชอนอูที่จริงแจยองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่มันอดไม่ได้ฝั่งบกซุนที่เพิ่งรู้ว่าลูกชอบผู้หญิงมันก็ทำให้เธอสับสนครับ
ทำไมมองแบบนั้น
แล้วทำไมแม่ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับลูกเลยล่ะ
แล้วแม่ล่ะ จริงใจกับหนูไหม
ระหว่างนั้นยองจีก็มาหาบกซุนพอดีบกซุนเลยใช้โอกาสนั้นโกหกว่ามีงานด่วนเหตุผลที่ยองจีมาหาคือเธอโดนผอ.ไล่ออกเพราะว่าทำโชว์ของบกซุนพลาดที่จริงเธอไม่ได้ผิดนะแต่เธอไม่รู้จะไปไหนเลยมาหาบกซุนส่วนบกซุนก็คิดมากเรื่องลูกไม่รู้จะเอายังไงเลยชิ่งออกมาเหมือนว่าเธอยังทำใจไม่ได้ที่ลูกชอบผู้หญิงครับไม่นานจากนั้นบรรดาแก๊งเพื่อนก็มาดื่มฉลองให้ฮีซองบกซุนเลยถามว่าฉลองเรื่องอะไรกันเอานี่คุณบกซุนไม่รู้เหรอครับฮีซองได้เลื่อนเป็น A แล้วนะและสาเหตุที่เขาได้เลื่อนเป็น A คือผอ.เอางานที่บกซุนทำพลาดให้เขาทำแล้วก็เลื่อนให้เขาเป็น A แน่นอนว่าเรื่องนี้ทำให้ประธานยูไม่พอใจฉันไม่เคยอนุญาตให้เธอทำแต่ฉันก็เป็นผอ.ที่นี่นะกิวบกซุนพิเศษอะไรนักอัพแน่นอนว่าบกซุนก็ไม่พอใจเหมือนกันที่รู้ว่าเป็นงานนั้น
ถึงว่าทำไมอยู่ๆนายถึงได้เลื่อนไปขั้น เอ
ทำไมครับคิดว่าอย่างผมไม่มีวันได้ขึ้นไปถึง A เหรอ
ใช่
เฮ้ยแม่งเอ้ยถามจริงเหอะเผื่อใครยังไม่รู้ผอ.เป็นน้องสาวของประธานยูนะครับแต่ว่าเป็นน้องที่คิดไม่ซื่ออันนะแน่นอนว่าประธานไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าเขาชอบบกซุนนี่แหละสาเหตุที่เธอไม่ชอบขี้หน้าบกซุนจากนั้นผอ.ได้โทรหาฮีซองแต่ว่าคนรับสายคือบกซุนทำเรื่องไว้น่าสนใจนี่ผอ.ไม่กลัวฉันลงโทษหรือยังไงผอ.จึงบอกว่าฉันมีอำนาจกว่าที่พี่คิดนะขอคุยกับคุณฮีซองได้ปะจากนั้นผอ.บอกให้ฮีซองเปิดลำโพงเพื่อบอกว่าเอาตรงๆนะฉันอยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันเพื่อกำจัดกิลบกซุนเธอฝ่าฝืนกฎอย่างน่าอัปยศถ้าทำได้จะให้ร่วมงานกับ เอ็ม เค และอยู่ขั้น บี อย่างต่ำส่วนยองจีก็จะได้เปิดตัวรวมไปถึงการ พวกนายสองคนปล่อยมือ ไม่ละอายใจกันบ้างเหรออ๋อจะบอกว่าเป็นพ่อ เอ็ม เค ก็อัก เรียบร้อยครับเจ้าของร้านเปิดก่อนได้เปรียบในเมื่อมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ดูเจ๊สนุกนะและบกซุนเก็บไปสองในยกแรก ยกแรกจบไปยกสองก็ตามมาซึ่งคราวนี้ยองจีเข้ามาช่วยบกซุนเอาแบบรวบรัดคือบกซุนขอสองเหมือนเดิมส่วนยองจีดวลกับพี่เบิ้มแต่ว่าพี่เบิ้มถึกจริงบกซุนเลยเข้ามาช่วยปลาดแปล ทางด้านฮีซองก็บอกว่าผมทำงานที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่านางผอ.นั่นดันรู้เข้า รุ่นพี่ ช่วยแวะไปดูพ่อผมบ้างนะครับก็คือว่าพ่อของเขาป่วยหนักเขาก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้เงินนี่คือเหตุผลที่เขาทำงานที่ไม่ได้รับอนุญาตพอพูดจบบกซุนก็เสียบจึกปิดชีพฮีซอง จากนั้นบกซุนเรียกทีมเก็บกวาดมาเก็บงานแล้วถามยองจีว่าทำไมเธอถึงช่วยฉันยองจีก็บอกว่าถ้าไม่อยู่ข้างรุ่นพี่ฉันก็ตายสิคะระหว่างนั้นบกซุนเห็นว่าลูกโทรหาบ่อยมากบกซุนเลยโทรกลับถามว่าเป็นอะไรพอดีแม่ติดงานอยู่นะแต่ว่าลูกสาวไม่พูดอะไรเพราะว่าร้องไห้อยู่สักพักประธานได้พุ่งใส่บกซุนบอกว่านี่เธอครั้งนี้เธอทำเกินไป
แม่เป็นอะไรไป
ยองจีจึงเรียกมาแก้ต่างให้ว่าบกซุนไม่ได้ผิดทุกอย่างเป็นฝีมือของผอ.ค่ะท่านประธานประธานยูเลยบอกว่าอีกไม่นานบริษัทอื่นคงรู้เรื่องนี้ฉันจะปกป้องเธอได้ก็ต่อเมื่อเธอต่อสัญญากับ เอ็ม เค ถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะถูกคนบริษัทอื่นไล่ล่าจนตาย แล้วถ้าฉันบอกไปว่าเป็นฝีมือของน้องสาวคุณคุณจะทำยังไงประธานก็บอกว่าฉันคงต้องฆ่าเธอใจฉันคงสลายแต่มันช่วยไม่ได้บกซุนจึงคาดเดาถ้าสู้กับประธานตอนนี้ล่ะก็ตายยั้งเขียด พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานค่ะเตรียมสัญญาไว้ด้วยล่ะแล้วก็เธอไม่ได้ทำอะไรผิดนะน่าเสียดายถ้าจะไล่เธอออก พอกลับบ้านมาแจยองก็ถามว่าแม่เป็นอะไรทำไมตัดสายไปรู้ไหมว่าหนูเป็นห่วงบกซุนเลยบอกว่ามือถือมันตกนะแล้วลูกล่ะเป็นอะไรแจยองเลยบอกว่าหนูเลิกกับโซลาแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอหนูบอกไปว่าหนูเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังเธอเลยห้ามไม่ให้ติดต่อไปอีกเธอบอกว่าสำหรับเธอมันแค่ขำๆทั้งที่บอกว่าชอบหนู เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่ว่าลูกเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ใช่หนูเป็นแบบนั้นแม่ถึงได้หนีออกไปไม่ใช่เหรอบกซุนจึงขอโทษลูกและทั้งสองก็ได้ปรับความเข้าใจกันต่อมาแจยองถามว่าหนูเห็นปืนกับพาสปอร์ตปลอมในกระเป๋าแม่ด้วย หรือว่าแม่ทำงานที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติเหรอ
แม่ไม่ได้พูดนะ
โหว่าแล้วเชียวลับสุดยอด ก็อย่างว่าใครมันจะบอกว่าเป็นนักฆ่าอันเนาะที่ผ่านมาบกซุนโกหกว่าเป็นพนักงานจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับแต่พอลูกจับได้แบบนี้ก็ตามน้ำไปก่อนนะแน่นอนว่าเรื่องที่บกซุนทำมันทำให้ประธานบริษัทอื่นไม่พอใจเป็นอย่างมากจ่าชินก็บอกว่าเราจะยอมไม่ได้นะครับถึงแม้ยายบ้าบกซุนจะเป็นคนของ เอ็ม เค ก็ตามรุ่นพี่ทุกคนครับผมหวังว่าทุกคนจะกล้าต่อรองกับประธานยูนะครับทุกคนก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วใครมันจะไปยอมง่ายๆกันวะพอประธานยูเดินออกมาทุกคนก็เงียบกิ๊บ
เปลี่ยนสีกันอย่างไวเลยแฮะแต่ละคน
ทางด้านบกซุนตอนนี้ก็มาที่บริษัทเพื่อต่อสัญญาและคนที่จะทำเรื่องต่อสัญญาให้ก็คือผอ.กลับมาที่ประธานยูเขาบอกทุกคนว่าเนื่องจากฮีซองทำงานที่ไม่ได้รับอนุญาตทางเราเลยส่งบกซุนไปจัดการฮีซองแต่ว่าตอนนั้นเพื่อนของฮีซองจากบริษัทอื่นได้เข้าช่วยเหลือฮีซองจากความเสียหายทาง เอ็ม เค ยินดีที่จะชดเชยให้ทุกอย่างแต่ทว่าทุกคนไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างที่ประธานพูดตอนนี้กิลบกซุนอยู่ที่ไหนครับประธานก็บอกว่าเธอรักษาตัวอยู่แล้วเด็กฝึก เอ็ม เค คนนั้นล่ะครับทีมเก็บกวาดบอกว่ามีเด็กฝึก เอ็ม เค อยู่ประธานบอกว่าเธอหายตัวไปที่จริงแล้วยองจีโดนประธานฆ่านะครับซึ่งเรื่องนี้ผอ.ดันเล่าให้บกซุนฟัง
เรามีหลาย ๆ อย่างที่ต้องปกป้องนี่นา
ทางด้านจ่าชินได้พูดแซะประธานว่าจะเป็นไปได้เหรอครับที่พยานคนเดียวจะหายตัวไปที่จริงพวกเราสงสัยกันหมดละครับว่าเรื่องนี้มันแปลกๆบางทีอาจไม่ใช่แค่กิลบกซุนแต่ว่าประธานยูของเราก็ฝ่าฝืนกฎด้วยหรือเปล่านะประธานยูทนไม่ไหวเลยพูดว่าผมน่ะฝ่าฝืนกฎไม่ได้ครับนั่นก็เพราะว่าผมคือกฎพูดจบพี่แกก็กระทืบจ่าชินจนเละและดูเหมือนว่าทุกคนจะหมดศรัทธาในประธานยู ทางฝั่งบกซุนส่งปากกาเปื้อนเลือดให้พนักงานและบอกว่าฝากไปบอกท่านประธานด้วยนะคะให้กำหนดเวลาและสถานที่มาสำหรับปากกานี้เป็นของที่บกซุนปราดแปลดผอ.มานะครับที่จริงแล้วการส่งของเปื้อนเลือดให้แบบนี้มันเหมือนสารท้าดวลตามกฎอันเก่าแก่การส่งมีดเปื้อนเลือดให้อีกฝ่ายมันเป็นการท้าดวลตัวต่อตัวจากนั้นประธานยูโทรหาบกซุนแต่ว่าคนที่รับสายคือแจยองแจยองบอกว่าแม่ไม่อยู่มีอะไรหรือเปล่าคะประธานเลยบอกว่าฝากไปบอกคุณแม่ด้วยว่าได้รับจดหมายแล้วบอกแม่ให้มาเจอกันที่ออฟฟิศเวลาต่อมาแจยองถามแม่ว่าหนูว่าหนูจะเล่าทุกอย่างและเรียนที่เดิมแม่ว่าดีไหม
ลูกจะโอเคเหรอ
แจยองก็นิ่งไปสักพักและถามว่า
วันนี้กลับดึกไหม
บกซุนเลยบอกว่าไม่แน่ใจแม่ต้องดูหน้างานก่อนพอถึงเวลาบกซุนก็มาที่บริษัท สำหรับเหตุผลที่บกซุนทำแบบนี้ก็เพื่อยองจีนั่นแหละครับถ้าประธานไม่ฆ่ายองจีเธอก็คงปล่อยผ่านพออไปแต่พอยองจีตายมันก็ทำให้เธอคิดว่าทำไมคนที่ไม่ผิดต้องมาตายแล้วทำไมคนที่ผิดยังลอยหน้าลอยตาถึงแม้ว่าประธานจะทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่เธอรู้สึกละอายใจครับ
ฉันละอายใจตัวเองนะคะ
จากนั้นบกซุนก็ลองคิดหาจุดอ่อนของประธานอยู่แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอแถมโดนปาดแปล้ตลอดนึกภาพต่อไม่ออกละสิหาจุดอ่อนฉันไม่เจอเหรอบกซุนเลยบอกว่าฉันรู้จุดอ่อนของรุ่นพี่นะ
อะไรล่ะ
จุดอ่อนของรุ่นพี่ก็คือฉัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะคะ
พอพูดจบบกซุนก็ลงมือสังหารประธานอยู่และนั่นทำให้ประธานเสียท่าเพราะเขามัวแต่คิดถึงวันแรกที่ได้เจอบกซุน ต่อมาประธานพูดว่าฉันคิดเอาไว้ด้วย ไม่ว่าเธอตายหรือฉันตาย ถ้าลูกเธอเห็นฉากนี้จะเป็นยังไงเมื่อบกซุนรู้ว่าลูกสาวตัวเองเห็นทุกอย่างมันก็ทำให้เธอใจสั่นบกซุนจึงรีบกลับบ้านมาหาลูกแต่ว่าลูกสาวทำตัวปกติเธอไม่สนว่างานของแม่จะเป็นยังไง
ขอบคุณที่ทำงานหนัก
เวลาต่อมาแจยองตัดสินใจไปบอกลาโซลาที่โรงเรียน ฉันคิดหนักเลย ว่าฉันควรจูบเธอตอนนี้หรือฆ่าเธอดี
โชคดีนะ
สุดท้ายแล้วแจยองก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อที่เดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ลาเจอกัน